สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
แต้มนี้หลุดมือน่าแพ้แต่ไม่แพ้
วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับช่างยันอีกเช่นเคยนะครับ ก็นะวันนี้เล่นเป็นเกม 5 นาทีนะครับ ก็จับคู่มาเจอกับคุณฮอตชิปช็อปนะครับนะจะช็อปจะชิปไปไหนนะครับนะโอ้มากับสไตล์อะไรเอ่ยของคุณฮอตช็อปชิปนะช่างยันก็เปิดรูปร่างของม้าโยงขวานะครับแต้มนี้เอ้าโหแทงสูงเข้ามาแล้ว แทงสูงก็ขายเม็ดอีกแล้วนะครับนะแล้วก็โยนม้าขึ้นไป คู่ต่อสู้เล่นเป็นม้าโยงขวาเป็นม้าโยงขวาเบี้ยสูงจังหวะนี้นะครับการทำลายเบี้ยสูงก็มีแต้มนี้ด้วยนะครับ ก็ให้เขากินเม็ดไปเขากินไปกินไปแล้วก็กินด้วยนะครับนะเป็นการทำลายโครงสร้าง เบี้ยสูงนะครับแต่ว่าโอ้โหคุณฮอตชิปช็อปนี่ น่าจะรู้รูปตรงนี้เป็นอย่างดีนะครับนะใช้เม็ดเลื่อยเข้ามาทำงานแทงโคนเข้าไป ช่างยันก็โมโหนะฮะเอาโคนกินเม็ดกบเข้าไป โอ้โมโหจัดนะเม็ดตัวนี้แรงจริงๆโอ้แล้วเราก็ไปลอง เบี้ยสู้กับโคนโอ้โหก็ต้องทนกันไปแล้วครับนะแต่นี้จังหวะนี้ก็โคนยัดเข้าไป แล้วก็เขาขึ้นโคนมาเราก็ขึ้นโคนไปอีกนะยังไม่ได้เปิดโคนเลยนะ จังหวะนี้เขาเอาโคนขึ้นมารับ เราก็ เอาขุน ขึ้นไปดีกว่านะครับนะ แต่ว่าตรงกลางเราก็มีเบี้ยนะครับมีเบี้ยสู้กับตัวใหญ่แต่ว่าก็จะลำบากหน่อยนะครับตอนนี้โดนเอาเรือมากดก็หลบขุนไปก่อน ถ้าเขาเอาเบี้ยแทงโคนนี่โคนลำบากอีกนะครับเพื่อนๆนะโอ้เขาเปิดระเบิด ด้านขวามือของเราก็แย่สูงเข้าไปมั่งนะแทงสูงเข้าไป เขาไม่กินกินหรือไม่กินกินก็ใช้เบี้ยกินนะฮะแต่ว่านะเบี้ยเราก็โดนจับอยู่อ้าว เล่นเอาม้ามาจับเบี้ยแบบนี้ จังหวะนี้ก็ เห็นว่า ม้าเขาอาจจะขาดได้นะครับเอาเรือมากดม้าไว้เดี๋ยวเราจะเอาเบี้ยกินเบี้ยแล้วก็ ม้าเขาก็จะขาดนะครับเพราะว่าโคนต้องกินเบี้ย ไม่อย่างนั้นก็ต้องโดดมาหนีเอามาแล้วนะครับนะว่ายังไม่ทันขาดคำเลยนะครับเบี้ยตัวนี้นะแทงโคน โคนตายอีกแล้วนะครับโอ้โหวันนี้นะเกมนี้ช่างยันนะสงสัยจะเป็นลมแน่นะ ลองดู2แต้มดูหน่อยนะฮะ 1,493 นะครับโอ้โหแต้มเกือบ 1,500 เหมือนกันนะครับ จังหวะนี้โคนเราตายเอาตายเป็นตายไปนะครับแต้มนี้เราก็เอาเบี้ยกินเบี้ยหงายควบเข้าไปเขากินผ่องแล้วก็กินควบเข้าไปอีกนะ เขาเบี้ยกินไหมเดี๋ยวเบี้ยตัวนี้เราก็เป็นเบี้ยเก่งนะครับนะโอ้โหเบี้ยเราสู้กองทัพเบี้ยสู้กับกองทัพม้าโคนเรือนะครับ ดูแล้วเป็นรองโคนไป2ตัวนะครับโคน2ตัวสู้เบี้ยเอาทนไปช่างยันจังหวะนี้เขาไม่หนีมานะฮะแล้วก็ไม่กินเบี้ยด้วยเมื่อไม่หนีมาไม่กินเบี้ยก็สกูเบี้ยถอยหลังกลับมาก่อนป้องกันก็ไว้นะป้องกันไว้ก่อน คู่ต่อสู้ออกด้านซ้ายมือก็ไม่ออกมาไม่ได้นะมาผมก็แย่สิครับอย่างนี้นะโอ้โหเอาเรือออกมาแล้วก็เรือมาต่อ นะเรือมาต่อ โอ้ จังหวะนี้ คู่ต่อสู้ยังไงดีนะครับกินไหมกินเรือไหม เขาจะกินเรือเราหรือเปล่านะครับโอ้แทงเบี้ย เอาแทงเบี้ยเราก็แทงโคนฮะแทงโคนเข้าไป จังหวะนี้นี่ คู่ต่อสู้ต้องกลับนะครับกลับเข้าไปแล้วก็แทงม้าเข้าไปอีกนะโดดมาต่อเอาโดดมาตีพอง พองแล้วนะพองอีกเราก็ ดูแล้วเอาม้ากินม้าพองเข้าไปบ้างนะเขากินพองอีกแล้วขึ้นไปติดม้าจะกินม้าพองผมไม่ได้แล้วนะครับนะ จังหวะนี้พองเราไม่ได้นะ โอ้หน้าเบี้ยนะเบี้ยสามเบี้ยนี้สู้กับโคนอีก2ดอกไม้อีก1ตัวจังหวะนี้โยกม้ามาจะมาตีลูกเราใช่ไหม จะมาหงายเอาไม่ได้หงายนะไม่ได้หงายไม่ได้ตี จังหวะนี้แต้มนี้ก็เอาม้า โยกขึ้นไปนะเดี๋ยวม้าเลื้อยขึ้นไป ม้าเลื้อยเอาม้าตีลุกเข้าไปได้นะครับแต่ว่าม้าของเขายืนนะยืนกันอยู่นะครับแต้มนี้เขาใช้เรือมากดไว้ ใช้เรือมากดไว้ ดูแล้ว บุกเขาลำบากนะครับตัวนี้ไม่มีตัวขึ้นไป เอาเบี้ยแทงขึ้นไปเขามากินก็จะยุ่งวุ่นวายนะ เอาเบี้ยกิน เบี้ยหงายกินเบี้ยคว่ำ ควบเข้าไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราดันเบี้ยได้ แต่นี้เราดันเบี้ยได้โอ้โหนะ ตัวใหญ่สู้กับตัวเล็กนี่ก็ลำบากนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าตัว ตัวใหญ่ก็ต้องกลัวตัวเล็กนะฮะนี่แต้มนี้เขาใช้ม้ามาจับเบี้ยก็เอาเรือมาผูก เอาเรือมาผูกเขากินเรือโอ้โหกินเรือเราก่อนฮะเบี้ยเราก็ขาดฮะกินสอดไส้ลุกเราด้วย เอาอย่างไงดีนะช่างยันเขากินสอดไส้ลุกเรากินโอ้โหเบี้ยเราเสียอีกหนึ่งตัว เอา แบบนี้ สงสัยจะแย่แน่นะฮะแต้มนี้เรากินเรือก่อนก็ไม่ดีนะฮะเขากินลุก ไหนเป็นไหนไหนเป็นไหนไหนเป็นรองไหนจะแพ้ แล้วก็หงายพองเข้าไปเลยถวายให้หมดนะกินให้หมด นะ เรามีจังหวะนะฮะถ้าเขากินลุกเราใช้ม้าตีลุกแล้วกินเรือนะครับเพื่อนๆฮะทันไหมครับนะถ้าเขากินนะฮะเราเอาม้าไปปิดนะฮะตีลุกจังหวะตีลุกแต่ว่าเขาใช้เรือกินแล้วก็ น่าคิดอีกอ้าวแบบนี้เขาหนีไปก็ เอายังไงดีนะฮะ โอ้โหแต้มนี้ ยังไงเราก็ ต้องกินเรือไหม กินเรือไปก่อนดีไหม กินเรือเขากินลุกลงมาเบี้ย เขาเอากินไปก่อนนะฮะโอ้โหเขากินเรือเรามาแล้วนะเขากินลุกนะเสียเบี้ยไปอีกตัวหนึ่ง นะฮะ จังหวะนี้ก็ต้องลงนะฮะไม่ให้คู่ต่อสู้กินลุกแล้วลุกต่อเนื่องนะครับนะ แต่นี้เขาใช้ เรือกินเบี้ยหงายเราก็ใช้ หมาไปจับโคนเขาบ้างนะ ให้เขาภาวะพะวงบ้างนะครับ ช่างยันเป็นรองแทบจะเป็นลมแล้วเอ้าแต้มนี้คู่ต่อสู้เอาโคนมาดัน มาไล่ม้า จังหวะนี้ลุกก่อนได้ไหมลุกก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะ เอาม้าไปจับเรือไว้ก่อนนะม้าไปจับเรือไว้ก่อน ม้าไปจับเรือกับโคนอ่ะสองตัวเรือกับโคนสองตัว นะ เดี๋ยวเอาเรือไป ยึดจับโคนอีกตัวนะโคนเขาหนีนี่โอ้โหมีเสียวนะมีเสียวมีจนนะ จนได้หรือเปล่าไม่รู้เอ้าเขาตีลุกก็ ต้องหนีนะหนีให้พ้นตาลุกนะครับอย่าไปให้เขาลุกได้อีกนะแต่นี้ต้องหนีให้พ้นตาลุกนะฮะ แล้วคู่ต่อสู้จะไปแบบไหนนะโอ้โหช่างยันนะ ต้องหาเสมออย่างเดียวนะเสมอได้ไหม หาเสมอได้นี่นะเป็นรองโคนสองตัวนี่ แม่ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะครับแต่ว่าเกมเร็วนะครับเพื่อนๆนะเกมเร็วนี่อะไรก็น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับ พลาดได้ก็มีโอกาสจนได้เหมือนกันอ๋อจังหวะนี้เขาถอยโคนกลับไปกันนะฮะ ถอยโคนกลับไปกัน เราก็หงายแล้วครับนะโอ้โหหงายเบี้ยตัวนี้เข้าไปนะคู่ต่อสู้อยู่ไม่ดีเอาเบี้ยไปแทงโคนได้นะครับโอ้ แทงโคนก็ไม่ดีนะไม่ได้แทงโคนเขาก็กินฟรีสิ จังหวะนี้เขาเอาหมาไปจับ เบี้ยหงายเอ้า เห็นมีตำแหน่งตาลุกจนได้นี่นะ อย่างนี้เราก็ต้องเลื่อนเรือมาที่ของ 7โอ้โหหลุดมือไปแล้วโอ้ย เหลือ59วิโอ้โหหลุดมือนะครับเพื่อนๆแต้มนี้หลุดมือจริงๆนะเป็นเกมที่หลุดมือแล้ว ถ้ามาอยู่ของ7นี่เขาจนอ้าวแบบนี้ เอามาอยู่ของ7ใหม่ยังอยู่ตำแหน่งจนอยู่ตำแหน่งจนอยู่นะ กูต่อสู้ มองทันไหมเขาเหลือนาทีกว่าเราเหลือ58เอามากินม้าแบบนี้ก็สวยนะครับเอาเรือตีลุกเข้าไป โอ้โหนี่เอาม้าปิดเอาเรือกินม้าลุกเข้าไป เอาโคนปิดอีก เอาโคนปิดอีกแล้วก็เอาเรือกินโคนลุกเข้าไป จนสวยงามโอ้โหเอาขอเล่นใหม่ขอเล่นใหม่เอาให้แก้ตัว แม่กลับมาได้เฉยเลยนะครับอ่ะ มาคุณฮอตชิปช็อปนะเมื่อกี้มายงขวาเจอกับมายงขวาแต้มนี้เอาเล่นเป็นมายงซ้ายแล้วก็เปลี่ยนสไตล์นะครับมายงซ้ายแล้วก็เป็นหมาเทียมคนให้ผลไปโอ้โหมายังไงก็ไม่รู้นะ อ่ะแต้มนี้ เล่นขึ้นมาเข้าไป เขาปูเบี้ยมาตรงกลางเบี้ย3เบี้ยก็กินกกตัดเข้าไปก่อนนะฮะ ดันทำลายโครงสร้างหน้าเบี้ยเอาแทงฝังสูงเข้ามา ฝังสูงตรงนี้เราไม่สนใจนะครับเพราะว่านะฝังสูงมีตำแหน่งของทางนะครับเป็นทางเม็ดเราขึ้นไปได้อย่างดีนะครับ จังหวะนี้ก็ขึ้นขุนเอา เม็ดจะมาแทงม้าก็ เอาเบี้ยเสริมขึ้นไปกันไว้ก่อน กันขึ้นไว้แล้วก็แทงสวนเข้ามาก็กินตัดกวบเข้ามาแล้วกินตัดกวบเข้าไป นะก็แทงเม็ดเอ้าขายเม็ดแบบนี้ เอาเบี้ยกินเม็ด ดีไหมเอ่ยนะครับดีไหมเอาเบี้ยกินเม็ดดีไหม จังหวะนี้เอาม้ากินโคน กวบเข้าไปก่อนนะฮะกินโคนกวบเข้าไปก่อนแล้วก็เอาเบี้ยกินตัดเข้าไปอีกนะเปิดคลองเรือเรือออกแล้วก็กินเม็ดกวบเข้าไปนะ เรามีเม็ดโอ้โหเขามีเบี้ยเข้ามาเอาเรามีโคน ไม่เป็นไรนะกินระเบิดเถิดเทิงเข้าไปนะครับเกมไว้เอาเรือไปกันไว้นะฮะไปจับไว้หลังบ้านนะฮะไม่ให้ออกเอา เรือมากดโคนก็เอาโคนไล่เรือเข้าไปโคนไล่เรือเข้าไป โคนไล่เรือเรือหนีไปไหนเรือหนีขึ้นไปเรือหนีขึ้นไป กูต่อสู้ผมว่าก็อยู่ไม่ดีนะครับนะอยู่ตรงกลางกระดานถึงจะมีตัว แล้วก็เบี้ยสูงนะแต่ว่า เขาก็ยังขยายหมากไม่ออกนะครับเปิดไม่ได้แต่นี้เราก็ให้เขาฝังสูงเข้ามาอีกตัวเลย แต่นี้ก็ยัด เบี้ยขึ้นไปให้เขาแทงโคนแทงมาไหม นะเราจะเอาโคนขึ้นไปเล่นอ้าว ไม่ยอมกินไม่กินเรากินกวบเข้าไป นะจะเอาโคนขึ้นมาใช่ไหม จะเอาโคนหรือจะเอาม้ากินเบี้ยดี กินเข้ามาถ้าใช้ ม้ากินก็ใช้โคนยัดเข้าไปเอาใช้โคนกิน ใช้โคนกินตำแหน่งนี้ก็ ไอเดียเดิมหรือเปล่านะไอเดียเดิมก็ เอา เอาเม็ดแทงก่อนเม็ดแทงโคนก่อนดีกว่านะ เราโคนขึ้นไปต่อไม่ดีนะเบี้ยขาดเบี้ยขาดนะ เดี๋ยวเราจะใช้เม็ดเข้าไปเลื้อยแทงม้าเขานะ ซึ่งเขาจะกินสองหรือเปล่านะ แต่เราก็เป็นรองนะครับหมากรุกนะ แทงโคนเข้าไปก่อนนะ เขากินมาโอ้โหแล้วเขากินมานี่ก็ลำบากเหมือนกันนะครับนะเพราะว่าเบี้ยเราขาดทั้งสองตัวอ้าวไม่ยอมกินแบบนี้แล้วก็ เอาโคนขึ้นไปผูกไว้ก่อนนะฮะ โคนขึ้นไปผูกไว้ก่อน เล่นสองเกมนี้เป็นรองทั้งสองเกมนะครับเพื่อนๆนะผมก็เป็นรองเกมนี้ก็เป็นรองตำแหน่งนะฮะโดนเบี้ยสูงนะ เอาไม่เป็นไรนะครับหมากรุกก็ต้องพยายามหาวิธีการแก้กันไปด้วยนะฮะนะ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ ไปแต้มไหน จะขยับอะไร ขุนเขาอยู่ไม่ดีนะอยู่ตรงกลางนะโอ้โหมีม้าไปตีลุกตรงกลางนี่ไม่มีอะไรบังนี่จบเลยนะครับ แต้มนี้คู่ต่อสู้อ๋อพยายามจะมาจับกินเบี้ยเรานะครับ จะมาจับกินเบี้ยเราหลังบ้านหรือจะมาตีลูกเราได้ด้วยนะ ว่าแล้วก็ ไม่รู้จะอะไรนะระเบิดเบี้ยเอาไว้ก่อนนะเบี้ยตัวนี้ไม่ได้ใช้ระเบิดออกไปเลย อ้าวเขาจะมาตีลูก มาจับเบี้ยตีลูกจะกิน เบี้ย จังหวะนี้ เราแทงแล้วไม่กินเราใช่ไหมเมื่อไม่กินก็ มีเอา เบี้ยแทงโคนเขากินสองนะเบี้ยแทงโคนเขากินสอง เอ๊ะยังไงดีเอ่ยกินตัดเข้าไปเลยไหมเอาเบี้ยกิน ตัดเข้าไปเขาใช้ม้าออกมา ไม่อยากให้เขาเอาม้าขยายออกมานะ แต่นี้ อยากให้เขาม้าบังๆไว้นะกันตัวเองไว้ด้วยนะ แต่นี้ดูแล้วนะ ยัดโคนขึ้นไปอีกเอา ยัดโคนขึ้นไปเขากินเบี้ยกินไปกินไป กินไปแต้มนี้เราเอาแล้วนะครับแทงโคนนะเอาเบี้ยแทงโคนยัดเข้าไป โอ้โคนก็ต้องหนี หนีไหม คนหนีมาเอาม้าเอาเบี้ยเอาคนไปบังตัวเองเอาไปบังตัวเองแบบนี้เขาหงายเข้าไปกินม้าอีกทีนึงเอา โอ้ยิ่งหนีนะยิ่งหนียิ่ง บุกเข้าไปใหญ่นะครับ กินม้าม้าต้องหนีอีกอะม้าต้องหนีอีกนะครับแต้มนี้ ม้าคู่ต่อสู้ต้องหนีนะหนีไปจับเรือก็ไม่ได้นะฮะหนีไปจับอะไรอ๋อหนีมาต่อม้าเอาแต้มนี้หนีมาต่อ ตีมาต่อม้าตีลูกเราไม่ได้ตีลูกเราไม่ได้ แต้มนี้ก็เอา โคน ยัดม้าเข้าไป ยัดม้าเข้าไปอีกทีนึง ยัดม้าเข้าไป เขาตีต่อมาก็ ตีเอามาตี เรากินเขากิน เอาว่ากันไปนะครับนะนั่นนะม้ามาต่อจริงๆนะม้ามาต่อจริงๆ จังหวะนี้มาต่อเราแบบนี้ เรากินสองได้ไหม ดูแล้วก็ไม่มีตาเลือกนะครับเอาม้ากินควบเข้าไปเลย กินเขาก็กินเข้ามาก็เอา เม็ดแทงม้าเข้าไปอีกตัวหนึ่งเอาก็ตีลุกตีลุกก็ต้องลงนะครับ ตีลุกก่อกวนหรือเปล่าตีลุกก็ต้องลงนะฮะ ต้องลงต้องหลบตาม้าด้วยนะต้องหลบตาม้าเขาหงายได้นะ เขาหงายได้เอาลงมาก่อนลงมาก่อนนะครับ ลงมาก่อนนะครับ แต่ว่าแต้มนี้เขาต้องแก้ไขตัวม้านะฮะม้าเขา โดนเม็ดแทงอยู่นะ เขาต้องหนีม้านะครับไม่งั้นก็ เสียม้านะเสียม้าจังหวะนี้เขาต้องเสียม้า เอา เขาใช้ม้ามาจับโคนเราก็ใช้โคน กลับมาผูกนะกลับมาผูกโคนเขาไว้ก่อนนะ กลับเข้ามาผูกโคนไว้ก่อนแต้มนี้อ้าวคู่ต่อสู้พลาดนะครับแต้มนี้ก็เอาโคนนะแทงลุกเข้าไป จนสวยงามโอ้โห เป็นรองทั้งสองเกมนะครับ นะแต่ว่ายังกลับมาได้นะครับ นะก็ต้องมีดวงนะครับด้วยนะครับหมากรุกนะครับฝีมือแล้วพร้อมมากับดวงประมาณนั้นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันเยอะๆนะครับก็อย่าคิดกันมากนะครับหมากรุกของช่องช่างยันก็ทำเพื่อความบันเทิงความสนุกสนานนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย